วันนี้มาพามาดูต้นสตอนะครับ ปีนี้ออกค่อนข้างดีนะครับ อากาศหนาว ช่วงนี้เก็บจะหมดแล้วนะครับ ถ่ายให้ดูไม่ทัน เหลือแต่รุ่นเล็กนะครับ แต่ออกมาเรื่อยๆนะครับ สวนนี้ปลูกประมาณ สามหมื่นกว่าต้นนะครับ ปีนี้ที่ผมลงไว้นี่น่าจะประมาณแสน แสนสี่กว่าต้นนะครับ สตอรี่จะเป็นพันแปดศูนย์นะครับ พันหวาน แต่หลังๆนี่ก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ มันชอบเป็นโรค